สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามของอโลคาเซียห่อเงินห่อทองนะคะ ห่อเงินห่อทองเนี่ยลักษณะใบของเขานะคะ จะเป็นใบห่อเข้าหากันนะคะ เป็นที่มาของชื่อห่อเงินห่อทองนั่นเองนะคะ ไม้ชนิดนี้นะคะอยู่ได้หลายปีเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้ล้มลุกนะคะ มีหัวสะสมอาหารอยู่ใต้ดิน ลำต้นของเขาจะโผล่ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีใบเป็นกาบซ้อนนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นใบรูปคล้ายๆรูปหัวใจแล้วก็ห่อเข้าหากันนะคะเพื่อนๆ ห่อเงินห่อทองเนี่ยเขาจะไม่ค่อยซีเรียสเกี่ยวกับ พวกแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอยู่กลางแจ้งได้เนาะ แล้วก็ วัสดุปลูกของเขาเนี่ยเขาจะชอบเป็นดินที่มีความร่วนซุยนะคะ ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะใบของเขาใหญ่มากๆเลยนะคะ ต้นนี้ Puily ปลูกได้ประมาณ2เดือนเองนะคะ เพิ่งจะ2เดือนเนี่ยค่ะ เขาก็จะได้ฟอร์มประมาณนี้เลยนะคะ เพิ่งสังเกตค่ะเพื่อนๆ เขาให้ลูกเรามาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะออกมาแบบนี้เลยนะคะ ห่อเงินห่อทองเนี่ยเขาจะยังมีความเชื่อนะคะ ว่าถ้าใครปลูกไว้ในบ้านนะคะ เงินทองจะไม่รั่วไหลนะคะ จะช่วยเก็บเงินเก็บทองด้วยล่ะค่ะเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่มีลองหามาปลูกกันนะคะ ราคาจับต้องได้แถมยังสวยงามอีกค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ